มา
Bonjour Coco.
มาเปิดน้องไก่ค่ะหวัดดีค่ะ
Bonjour la caca.
อ้า
Oh,
ว มีไข่ ด้วย
un gros neuf. Puis c'est quoi là-bas? C'est pas un œuf, un petit œuf, tiens?
เนาะ
Il y a un truc rond là-bas.
เนาะเสร็จเลยหรือเปล่ามีไข่หน่วยหนึ่งค่ะพี่น้อง มาปล่อยไก่ผู้ปล่อยก็ย่านแต่บ่ได้ปล่อย โอ้ยแย่งกันค่ะ เก็บไข่เก็บไข่ อันนี้ไข่เป็ดค่ะ
Ça va, mon caca?
ไก่บนบ่ไข่
Mmh.
เล่นน้ำเป็ดน้ำไก่ค่ะพี่น้องเช้ามากับปล่อยเป็ดแลงมาก็เอาน้องเป็ดขึ้นนอนค่ะ <laughs> ตัวนี้มันมึน
Fais gaffe, toi.
บ่มักให้คนไก่มัน
Ah.
ผู้อยากเล่นก็อยากเล่น <laughs> C'est toi qui méchant avec elle. บอกเจ้าแล้วหายกับมันก็หายนำเจ้าตัวอืมมัน <laughs> มันหึง มันหึงบ่อยากให้คนอื่นใกล้อันเป็ด
Bien.
Donne encore les graines là.
Il y a de la salade maintenant, ouais.
Oui, oui. Oui, donne encore. สวัสดีค่ะน้องเป็ดเชิงเบิ่งผักนะเบิ่งดูแย่งเขา อันเมียเจ้าของมีบ่กินเลยค่ะตูนมึนหลายค่ะมันแต่มาแย่งเป็ด <laughs> มันอิจฉาเป็ดนะเห็นไหม <laughs> ตรวจแต่เขา วันจันทร์ วัน จันทร์น้องเป็ดน้องไก่ก็ไปโรงเรียนแล้วค่ะ
On t'en prends une, toi, hein?
เข้าไปเป็นอาจารย์พุ่นเด้อค่ะ อันเพิ่นอยากให้เด็กน้อยเรียน รู้
Si lui est caché, il est
ชีวิต ของอันสัตว์เลี้ยงเนาะค่ะ เอาไปไว้ให้อันเด็กน้อยเบิ่งอ๋อ <laughs> อันนี้ก็ยากนำตัวนั้น มันห่วง มันขี้อิจฉาค่ะ ไก่ขาว ไก่สิบนิ้วมันเกิดมาบ่คือหมู่
Ouais.
<laughs> กินในกระป๋อง โอ้ยคักเนาะ <laughs> บ่พอไหมสิเอาเบิดปุก
On laisse ouvert la journée.
Oui, mais met met caillou la ou la porte pas fermée, oui,
Devant, faut pas qu'elle se ferme.
devant. Oui. กินไหมลูกหิวน้ำแต่เช้าเลยน้องเป็ดว่านก็เล่นน้ำก่อนเขานอน
Allez, j'y vais, moi.
โอ้ย
Viens ou quoi?
วีอัปเลมาสิตัวพันอบเนาะอ่า ฝรั่งกลับและฝรั่งหนาว เป็ดกระยานไก่ กินไหมลูกกินไหม ยาเด้ ขาว เดี๋ยวได้อยู่ในหม้อเด้ขาวเอ้ย เก่งหลาย จักหน่อยอันเป็ดกับไก่ตัวสีมนมนเพิ่นก็สิเอาไปโรงเรียนค่ะยังไก่ขาวผู้เดียวตัวเดียว มันบ่ยอมให้จับค่ะมันตอด มันบ่อยากไปมันอยากครองถิ่นอยู่ผู้เดียว เบิ่งดูอันเป็ดสิกินอันผักมันก็มาแย่งเป็ดคันเป็ดสิไปกินอันนั้นมันก็ไปแย่งเขามันบ่มันมันบ่มันบ่ถือกันกับเป็ดค่ะ มันสีเดียวกันเลยบ่ถือกัน กินไหมลูกกินอย่าย้านเขา เบิ่งเบิ่งมันสิไปตอดเป็ดอีกบ่ได้ค่ะ เบิ่งมันสิไปตอดเขาบ่ น่ะเห็นบ่คะ มันบ่มักเป็ดอย่าเด้ขาว อันนี้ก็ย้านเขาค่ะ นี่แหละอันที่พ่อใหญ่อันเตะอันใส่ก็ย้อนมันเป็นจั่งซี้แหละ มันเขากินผักจักหน่อยมันก็สิโง่มากินผักนำเขาแต่เบิ่งเด้อ ขี้อิจฉาค่ะสีขาวโตขาว กินผักก็ได้เฮาเร็ว กินผักก็ได้ลูกอืมเบิ่งเบิ่งมันขึ้นมาแย่งเขาอีกไหมคะเบิ่งดู สงสัยสงสัยอยากลงหม้อบ่นี่แย่งหมู่นี่หึ ทอดทั้งตัวเนาะ นะ เขาสิไปกินเงี้ยมันก็ไปคุ้มเขาไว้ อะลูกอะ เบิ่งมันสินำมาแย่งอีกบ่ เบิ่งดูเบิ่งดูค่ะ เอาไว้ไกลปานใดก็นำมาแย่งเขาเบิ่งดู สิอิ่มบ่ล่ะบัดนี้ เก่งหลายเฮ้ยเอาปาดโธ่เบิ่งเบิ่งดูเบิ่งดู นี่แหละนี่แหละจะได้อยู่ในหม้อ ดื้อคักมึนคักค่ะตัวนี้สอนยากค่ะ ตัวอื่นเขาอยู่ซื่อๆอยู่ หวงกับข้าวกับน้ำบ่อยากให้เขาได้กินได้อยากเบิ่งดูมันสิขึ้นมาแย่งเขาอีกเอาลูกอ่ะ อย่ามากินนำเขาไปกินของเจ้าของ เบิ่งดู จะเอาเงียให้เป็ดมันก็สิคุ้มมาแย่งอีกค่ะเบิ่ง มันสิบมันสิบนิ้วมันเลยบ่คูณ <laughs> กินโลด กินอยู่บันไดเลยลูก มันย้านเขา บ่ต้องแนมเขาเลย อย่าถอนขนใส่หม้อเด้อ แย่งแต่หมู่อะ เมียเจ้าของก็เต็มอยู่ค่ะ มันอิจฉาเป็ด มันบ่ถืก บ่ถืกกัน จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิปล่อยให้น้องเป็ดน้องอั่นไก่กินเหยี่ยเนาะค่ะ เพิ่นได้ยินเสียงย่างมาเพิ่นนั่นก๊อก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 อยู่ในอั่นบ่อนนอนเพิ่น มื้อนี้เจ้าของเพิ่นก็มาแล้วค่ะ เจ้าของเพิ่นก็มาเบิ่ง เบิ่งอั่นปากเป็ดเด้อค่ะ ลิ้นพี่ศพมันบ่หุ้มลิ้นค่ะ เบิ่งคักคักค่ะ นี่แหละ เงยเงยเงยปาก เออ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ มันเป็นแผลออกมาอยู่ค่ะ ปากมัน ปากบ่หุ้มลิ้นค่ะ มีแต่อันสัตว์แปลกๆค่ะอยู่นี่ เป็ดปากก็บ่หุ้มลิ้นค่ะ คันว่าไก่ก็สิบนิ้วค่ะ <laughs> ของแปลก ของแปลก เพิ่นก็หิวนั่นนั่นนั่นเบิ่งดูค่ะ เบิ่งมันบ่ถืกกันอีหลีเด้ ขาวอย่าเด้ ถอนขนเด้ ปิ้งใส่ไม้หีบเด้นี่ เพิ่นเลยสิว่า อ๋อ จ๋าคือใจดำเด้ <laughs> เว้าหยอกไก่ซื่อๆดอกค่ะ บ่ให้มันกวนหมู่ มันเป็นห่ายอีหลีเด้ค่ะตัวนี้ เป็ดลอยหลัง ก็อยากกินเหยี่ยนำเนาะ บ่แม่นตรวจกินเบิดแล้วบ่ค่ะ ยังอยู่ น่ะ เห็นบ่ อันกินผักก็กิน เขาสิกินผักก็ไปแย่งผัก เขาสิกินเหยี่ยก็ไปแย่งเหยี่ย เอาน้ำหดมันในเป็ด น้ำเย็นๆหดมันในเร็วๆ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันสิมาแย่งเขาอีกบ่คะ เบิ่ง เบิ่งดู เบิ่งดู ยังนำมาอันนี้เขาอีกนะ ไก่ขี้อิจฉา เดี๋ยวมันจะพุงฉีกดอก เดี๋ยวมันก็พุงฉีกนะ ชูชก จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ฝากไว้เด้อค่ะ น้องเป็ดน้องไก่คือเก่าล่ะค่ะ อันเจ้าของเพิ่นมาแล้วก็สิปล่อยหน้าที่เป็นเจ้าของเพิ่นแล้วค่ะ เอาไว้โอกาสหน้ามีโอกาสสิพามาเล่นนำน้องเป็ดน้องไก่ใหม่เด้อค่ะ เบิ่งมันฟังจ๋าเว้า สำหรับมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดตามเด้อค่ะ คันบ่กดไลค์ก็บ่เป็นหยังค่ะ ขอให้กดติดตามเบิ่งจักสามนาทีเด้อค่ะ บ่เบิ่งก็เปิดทิ้งไว้ค่ะ ค่อยกลับขึ้นมากดติดตามให้จ๋าเด้อค่ะ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ ชาว เอฟ ซี ทุกคนนะคะหนาวแล้วหนาวแล้วอยู่นี่หนารถเป็นน้ำแข็งค่ะมื้อเช้านี่จะลืมให้เบิ่งค่ะ อันมือก็แข็งเบิดแล้วค่ะพี่น้องปานอยู่ในช่องฟรีซค่ะตอนนี้ ความรู้สึกค่ะ ใส่เสื้อหนาวกันหนาวยักค่ะ เอาไว้มาพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะถ้ามาลุ้นว่าจะสิพาเฮ็ดหยังเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้จะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายหน่อยน้องเป็ดบ๊ายบายหน่อยลูกเร็ว เป็ดบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฟังค่ะ ไปแล้วค่ะ อยู่ดีสบายสุขผู้สุขคนค่ะ